ทานอสดีดนิ้วเพื่อทำให้คนจักรวาลครึ่งหนึ่งอะหายไป
อืม
เพื่อทำให้ทรัพยากรในจักรวาลยังเหลืออยู่ อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นการทำที่ถูกหรือจริงๆแล้วมันมีที่อื่นที่ดีกว่านี้
อืม จริงๆเหตุการณ์เนี้ยแม่งเหมือนเคยเกิดขึ้นจริงด้วยนะ
อืม
ช่วงโควิดพอตอนนั้นน่ะมนุษย์ใช้ชีวิตได้น้อยลงอะโลกเย็นขึ้นรถติดน้อยลงอะไรน้อยลงจริงๆแล้วเราต้องมาดูว่าทรัพยากรบนโลกเราจริงๆแล้วมันพอไหมจริงๆมันพอนะเพราะว่าทุกวันนี้คนที่อย่างโลกร้อนอ่ะคน มันมีคนแค่ประมาณ 10% ของโลกเท่านั้นแหละที่สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้เยอะขนาดนั้นซึ่ง 10% นี้ไม่ต้องเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างแล้วอาหารที่ผลิตได้ทั่วโลกอ่ะ1 ใน 3อ่ะแม่งถูกทิ้ง
อืม
เราไม่ได้ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพถูกทิ้งไปเยอะขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าก็ยังมีคนที่อดอยากยังมีประเทศที่แบบยังไม่มีอาหาร
จริงๆแล้วทรัพยากรไม่ได้หมดไป
มันพอแต่มันแค่อยู่ในมือไม่กี่คน
มันพอ ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้แบ่งเขา
ใช่แล้วเขาไม่
ทำลายทิ้ง
เพราะฉะนั้นเราควรลดคนหรือว่าเปลี่ยนคน
เออ